สวัสดีครับ ยินดีเข้าสู่ช่อง Money Talk ศูนย์ศูนย์เจ็ด นะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดตและวิเคราะห์กราฟหุ้น Mtc นะครับ ฝากเพื่อนๆ กด subscribe กดไลค์ กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้เสียเวลาเรามาดูบทวิเคราะห์กันเลยนะครับ ปัจจุบันตอนนี้เราอยู่ใน Time Frame มันนะครับ ปัจจุบัน Mtc ราคาของหุ้นอยู่ที่ สามสิบห้า บาท ใน Time Frame นี้ผมจะตีแนวรับอยู่ที่ สามสิบห้า บาทเป๊ะๆเลยนะครับ สังเกตได้ตรงลูกศรสีขาวที่ผม mark ไว้นะครับ แนวรับของผมที่ตีไว้จะสังเกตเลยนะครับ ว่าผมจะตีแนวรับแถวเนื้อเทียนเป๊ะๆเลยนะครับ ไม่รวมไส้เทียนนะครับ แต่ถ้าแถวไส้เทียนด้วยโซนแถว สามสิบห้า บาท ตรง สามสิบ บาท ห้ามหลุดเด็ดขาดเลยนะครับ ถ้าหลุดมีแนวโน้มจะทำ new low ในรอบ ห้า ปีเลยนะครับ เรามาดูกันต่อใน Time Frame Week นะครับ อยากให้สังเกตที่ลูกศรสีขาวนะครับ ทั้งแท่งเทียน อาร์ เอส ไอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ หรือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ตรงนี้ถ้าแท่งเทียนไม่หลุดแถว สามสิบห้า บาท พร้อมๆกับ อาร์ เอส ไอ ไม่หลุดเส้น trend line ที่ทำ higher low พร้อมๆกับ เอ็ม เอ ซี ดี ตรงนี้ ราคาก็อาจจะมีแนวโน้มกลับตัวก็ได้นะครับ ถ้าไม่หลุดแถว สามสิบห้า บาท และ อาร์ เอส ไอ ไม่หลุดแถว อาร์ เอส ไอ ห้าสิบ และ เอ็ม เอ ซี ดี กลับตัวขึ้นอยู่เหนือค่าศูนย์แถวใน Time Frame Week ตรงนี้ ราคามีแนวโน้มกลับตัวเป็นไปได้เลยนะครับ หุ้น Mtc ปัจจุบันตรงนี้ห้ามหลุดแถว สามสิบห้า บาทนะครับ ถ้าหลุดแถว สามสิบห้า บาทให้มีจุด stop loss นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อใน Time Frame Day นะครับ ในชาร์ตนี้อยากให้สังเกตลูกศรบนแท่งเทียน อาร์ เอส ไอ เอ็ม เอ ซี ดี หรือ เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ ตรงนี้จะสังเกตเห็นเลยนะครับ แท่งเทียน อาร์ เอส ไอ กับ เอ็ม เอ ซี ดี ได้ทำ Double Top นะครับ แล้วก็ได้หลุดแถวเส้น เอ็ม เอ สองร้อย ปัจจุบันกำลังทดสอบว่าแนวรับแถว สามสิบห้า บาทจะเอาอยู่ไหม ถ้าเอาไม่อยู่มีแนวโน้มจะลงต่อแถว สามสิบ บาทเลยนะครับ เรายังอยู่กันต่อใน Time Frame Day นะครับ อยากให้สังเกตกรอบสี่เหลี่ยมที่ผมตีไว้นะครับ ตรงนี้จะสังเกตเห็นเลยนะครับว่า Mtc ได้ทำ sideway มาตั้งแต่ไตรมาส สี่ ปีที่แล้วจนถึงกลางปีนี้เลยนะครับ ตรงนี้ถ้าหลุดกรอบนี้แนะนำให้มีจุด stop loss นะครับ อยากให้สังเกตลูกศรตรง เอ็ม เอ ซี ดี นะครับ จะสังเกตเห็นว่าได้ทำ higher low นะครับ ตรงนี้ ตรงนี้เราสามารถตี trend line ได้เลยนะครับ ปัจจุบันถ้าแท่งเทียนไม่หลุดกรอบแถว สามสิบสี่ หรือ สามสิบห้า บาทแถวนี้ และ เอ็ม เอ ซี ดี ไม่หลุดเส้น trend line ที่ผมตีไว้ ราคาก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบแนวต้านแถว สี่สิบถึงสี่สิบสอง บาทเลยนะครับ ตรงนี้กลับกันนะครับ ถ้าราคาไม่สามารถยืนแถว สามสิบห้า บาทได้ ราคาก็อาจจะมีแนวโน้มลงไปแถว สามสิบ บาท ตรงนี้ต้องระวังด้วยนะครับ ถ้าหลุดแนะนำให้มีจุด stop loss ด้วยนะครับ กลับกันถ้า Mtc สามารถเลี้ยงและยืนแถว สามสิบห้า บาทได้ หรือยืนแถว สามสิบห้า บาทได้ ราคาก็จะมีแนวโน้มขึ้นไปทดสอบแนวต้านแถว สี่สิบถึงสี่สิบสอง หรืออาจจะขึ้นไปแถว ห้าสิบ บาทได้เลยนะครับ ผมขอสรุปบทวิเคราะห์และอัปเดตหุ้นเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเพื่อนๆกด subscribe กดติดตาม กดไลค์ ฝากแชร์ให้ผมด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ